สวัสดีครับผมอยู่กันที่ลอนดอนสเตเดียมครับมารับชมการจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบห้า ของฤดูกาลคู่แรกของวันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคมนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะเป็นเวสต์แฮมแล้วครับเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับคู่นี้จะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ให้เราชาวไทยได้ชมกันนะครับอยู่กับแอดมินเก่งจาก Channel YouTube เก่ง พี ซี Gamer และนี่คือบรรยากาศ ก่อนที่จะเริ่มเกมการแข่งขันในคู่นี้นะครับซึ่งเป็นคู่แรกของวันเสาร์นะครับแฟนๆของทั้งสองทีมก็มารับชมกันก่อนจริงเพื่อความบันเทิงกันไปก่อนก็ลองทายผลสกอร์ทีมรักทีมที่ท่านเชียร์กันได้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนการแข่งขันจริงผลจะจบลงอย่างไรนั้นค่อยไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งใน เก้าสิบ ดีของคู่นี้ที่จะเจอกันแล้วครับผม เดี๋ยวเราดูว่าจะจัดทัพอย่างไรนะครับสำหรับฝั่งทั้งเวสต์แฮมเจ้าบ้านแล้วก็เชลซีแล้วครับ มาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับประตูเป็นลูคัสฟาเบนสกี้ครับกำลังมีเบนจอห์นสันเครกดอลสันเคิร์สซูมาอารอนเฮสเฟลนะครับกลางมีดีแคนไรส์กับโทมัสซูเชคครับสามในรุกเป็นปาโบฟอร์นาว ซาอิดเบนรามาจารอดโบเวนแล้วก็กองหน้าเป็นมิคิวอันโตนิโอนะครับเป็นระบบการยืนแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับของ ฝั่งเวสต์แฮมส่วนเชลซีครับประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้ครับกองหลังมีริสเจมส์คริสเซนเซนเดโกซินวาอันโตนิโอรูดิเกอร์เบนชิเวลนะครับแผงกลางมีจอร์เจนโยกับเรโอโควาซิชนะครับส่วน สามแนวรุกเป็นฮาคิมซิเยกลูกากูแล้วก็คายฮาวเวตแหละครับขออภัยในส่วนของตำแหน่งของชิเวลกับโคซิชนะครับจริงๆแล้วสองคนนี้มีการบาดเจ็บ รบกวนอยู่แต่ว่าก็ แอดมินอาจจะไม่ได้เช็คตรงนี้ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับก็มาชมเกมกันก่อนแล้วครับ กำลังจะเริ่มแล้วครับในการเจอกันคู่แรกของวันเสาร์นี้ครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบห้า ของฤดูกาลนะครับ เวสต์แฮมเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สี่นะครับส่วนเชลซีเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้แล้วครับผลงานของทั้งสองทีมก็นัดล่าสุดเวสต์แฮมเสมอไบรตันมา หนึ่งหนึ่ง ส่วนเชลซีชนะวัตฟอร์ดมา สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เอาครับเกมเริ่มครับเป็นทีมเยือนแล้วครับเชลซีได้เริ่มก่อนนะครับเจโกซินวา ให้มาที่โคสิตระวางมาทางซ้ายนะครับจะเจาะเร็วแล้วครับแบบจิ้มได้นะโอ้โหฟาวก่อนครับ จังหวะเริ่มเกมนี้ก็จะบุกทางซ้ายเร็วครับฝั่งของเชลซี เป็นฟรีคิกของเวสต์แฮมแล้วครับเจ้าบ้านเบนจอห์นสันประจำอยู่ที่บอลเลยครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามาตรงกลางโหม่งตั้งไปเข้าทางของจอร์จินโญ่แล้วครับให้ลูกากู คืนโคซิช ลูกูให้กับชิเวลทางซ้ายคืนมาที่ลูกากูแล้วครับตรงกลางเชื่อมจอร์จินโญ่โคซิชกลับมาจอร์จินโญ่ถึงลูกูแล้วโคซิชสับหนีมาได้ออกซ้ายย้อนคืนแล้วมีลูกากูให้มาแล้วโอ้โหตัดสินใจนี่ไม่ยิงเองครับลูกากูมีช่องอยู่แล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ห้านาทีกว่านี้เชลซีได้มาลุ้นในกรอบเขตโทษของฝั่งเวสต์แฮมแล้วนะครับ ถูกใจก็ฝากกดติดตามช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับผม ครับดูว่าจะเล่นอย่างไรมีรออยู่แล้วขอสั้นๆเลยครับโคซิชโยกหนีเข้าขวางได้มีโอ้โหโคสมาฟองอยู่ปั๊มแย่งเอาชนะมาได้แล้วครับเบนจอห์นสัน พาเองก่อน เลือกไปข้างหน้านี่เพื่อนขึ้นมายังไม่ทันเลยครับต้องขึ้นมาตั้งใหม่ซูเชก จอห์นสันถึงจะหลอดบอเว่นแล้วให้พื้นที่ว่างครับมีช่องทางขวาอยู่เบลลามามองแล้วก็เปิดย้อนกลับมาแล้ว <laughs> รอให้ลอยตัวมาที่จะแปรบอลว่าติดฝั่งของเชลซีก่อนอ่ะครับเจ้าบ้านเก็บได้คือซูมา มาที่เบลลามาเกเซนเส้นไปแสก่อนแต่ว่าซูเชกให้มาทางขวาจะหลอดโบเว่นโบเว่นเปิดยังไม่ได้ครับย้อนขึ้นมาซูเชกเจาะมาใหม่ทางขวาอีกครั้งหนึ่งที่จอห์นสันเปิดมาเสาแรกมีรูดิเกอร์เคลียร์มา เวสต์แฮมได้ขึงเชลซีอยู่บ้างแล้วครับ ซูเชก รออยู่แล้วดิคไลส์ ขอกลับมาใหม่แล้วโอ้โห สัตว์จังหวะนี้โอ้โห โอ้โหกับดูการของเวสต์แฮมครับมาได้ลุ้นก่อนเลยครับ เตะมุมของเวสต์แฮมครับทีที่สิบสี่เปิดบอลโด่งๆมาแล้วโหม่งสกัดมาเป็นช่วงเวลาที่เชลซีต้องตั้งโอ้โห ดูครับบาเบลาม่า ได้บทเลยครับต้องรีบเร่งเอาประตูนำให้ได้เลยครับเจ้าบ้านครับโอ้โห ช่วงเวลาที่ ก็ เชลซียังตั้งเกมของเขาไม่ได้นะครับ จากเขตประตูของเชลซีนะครับเอดูอาร์เมนดี้ วางมาตรงกลางก็เล็งลูกากู ผู้ตัดสินให้ฝั่งของเชลซีได้ฟาวล์แล้วครับ เกมเดินมา สิบเจ็ดนาทีนะครับคู่นี้ยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นเวสต์แฮมที่ ทำได้ดีกว่าเชลซีเล็กน้อยอากับโคซิช ฮาเวตรองซ้ายชีเวลได้เติมมาแล้วชีเวลจะไปให้สุดเส้น ติดเบนจอห์นสันก่อนแล้วครับ จังหวะได้ลุ้นเต็มมุมของเชลซีนี่ คือจังหวะต้องออกแรงให้เซฟของเอดูอาร์เมนดี้นะครับ <laughs> นี่ ดีที่อยู่ไม่ไกลจากเส้นประตูนะครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามาแล้วเป็นลูกากูรับบอลแล้วย้อนคืน ซีเยกให้มาที่ลูกากูแล้วครับ กลับมาซีเยกมาใหม่ทางขวาลิสเจมลิสเจมวนอยู่แล้วจังหวะสอดมาของซีเยก <laughs> เด้งลูกกูเดียวเปิดอีกครั้งหนึ่งติดดอสัน เปียสกัดมาก็เป็นเดียโกซินวาหนุนไปใหม่ฮาเวต ให้ที่ลูกากูแล้วซัดเลยครับโอ้โหพลิกมายิงแล้วลูคัสฟาบินสกี้ครับว่า โอ้ยืนตำแหน่งดีแล้วก็ป้องกันช็อตนี้ไว้ได้นะครับ เชื่อมกับฮาเวตครับลูกูแล้วพลิกนี่ยิงเร็วนะครับ บอลมันไม่ห่างตัวของฟาบินสกี้มาก เป็นเตะมุมของเชลซี อาคิมซีเยกแล้วครับรอจะเปิดด้วยซ้ายโค้งเข้าหาประตูแล้ว มีเครกดอสัน <laughs> มาชนกันล้มอ่าครับเบลมาได้อันโตนิโออยู่คนเดียวแล้วครับเล่นของเชลซีลงมา ทางรอแล้วต้องไปเองก่อนแล้วครับ รอจังหวะเพื่อนแล้วเปิดมาเมนดี้ขอขอก่อนนะครับว่า รอดักจังหวะนี้นะครับออกสั้นให้กับโคชิช อ่าครับเกมเริ่มจะพร้อมจะแลกกันแล้วนะครับแล้วเชลซีเร่งมาหน่อยปาโบฟอร์นาวฟอร์นาวให้มา สูตรเช็คแล้วเลือกเบลมาออกมาซ้ายโอกาสของฟอร์นาวฟอร์นาวยังเข้าไปไม่ได้ตั้งใหม่ที่สูตรเช็คแล้วปั่นระยะไกลเลยโอ้โห โอ้โหทำได้ดีครับช็อตนี้ของโทมัสซูเช็คแล้วครับ คือพอมุมมันทำได้นี่ก็ต้องจังหวะจะโค้งให้หนีเมนดี้ครับโอ้ยังไม่ยอมครับเอดูอาร์เมนดี้ เซฟอีกครั้งหนึ่งเลยครับ ช่วยเชลซีไว้ได้ โอ้ช่วงสามสิบนาทีนี่ถือว่าสู้กันได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับทั้งสองทีม แต่มุมของเวสต์แฮมครับ เปิดบอลโด่งมาเสาสองมีคริสเซนเซนมงเคลียร์มาแล้วจอร์จินโญ่ไปตั้งใหม่ครับลูกากูเล่นกับฮาคิมซิเยกแล้วให้ทำทางไปรอตำแหน่งของลูกูแทนครับ ซ้ายซ้ายคืนมาแล้วโคสิตให้มาทะลุช่องหลุบเลยครับฮาคิมซิเยกเลยครับซัดโอ้โห โอ้ดูความเฉียบขาดของเชลซีเลยครับแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซ้ายของฮาคิมซิเยกครับ โอ้โห จังหวะเชื่อมกันกับโคสิตแล้วก็คายแวตนะครับแล้วทุกช่องมาครับ โอ้ดูครับแวตคืนมาแล้วโคสิตจังหวะเดียวเลยครับซีเยกเนี่ยไปอยู่ตรงกลางแทนตำแหน่งของลูกากูครับแล้วก็ซัดจังหวะนี้ไม่พลาดแล้วครับ ยิงได้หนักแล้วก็เฉียบขาดนะครับ โอ้เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ อ่าครับ หนึ่งศูนย์ ครับเป็นเชลซี บุกมานำเวสต์แฮมแล้วครับ โดน ขึงอยู่ในช่วงหนึ่งด้วยนะครับแต่ก็กลับมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับเชลซี ครับทีที่สามสิบสี่มีประตูเกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับออกนำ เจ้าบ้านไปก่อน เบลมาเอ่อดูว่าจะกลับมาอย่างไรนะครับ จอห์นสันดึงหลอกแล้วซูเชคให้มาติดจังหวะบล็อกนี้ก่อนแล้วครับ ไปทุ่มของเวสต์แฮม ซูเชค จังหวะตวัดเร็วนี่ชิเวลดักรออยู่แล้วนะครับ โคซิช ทางขวามีเติมแล้วจอร์จินโญ่ให้ลูกากูคืนจอร์จินโญ่แล้ววางบอลมาทางขวาแล้วปล่อยให้ตกพื้นแบบนี้แล้วโอ้โหเปิด อัดผู้สินให้เป็นเวสต์แฮมจังหวะเล่น ต่อเนื่องนะครับ เอสเวล กลับมาดีแคนไลส์เอสเวลให้มาแล้วอันโตโดคืนฟอร์นาวทางซ้ายฟอร์นาว อยู่หน้ากรอบเขตโทษไม่มีช่องยัดส่องเลยก็ <laughs> เลือกก็ติดลิสเจมแล้วก็เข้ามือของเอดวาร์เมนดี้แหละครับ มันพอมา ทำช้านี่ก็ฝั่งของ วิงแบ็กของเชลซีทั้งสองฝั่งนี่ลงมาช่วยเกมรับได้ เหนียวแน่นแล้วนะครับ หาพื้นที่เจาะยากเลยครับมาใหม่ครับเวสต์แฮมเบลามาออกมาที่อันโตนิโออันโตนิโอต้องไปเองก่อน เลือกโบเว่น เล่นกับอันโตนิโอแล้วมีซูเชกแล้วครับประคองอยู่ไหลมาทางซ้ายฟอร์นาวโอกาสของซูเชก ไม่มีช่องแล้วก็เลือกมาทางขวาตลอดโบเว่น <laughs> จะหลอกชิเวลแต่ก็ไม่ไม่ได้แล้วครับมา จังหวะดัก แม่นยำด้วยครับชิเวล ในมุมของเวสต์แฮมครับ โอ้โห เปิดมา น้ำหนักไม่ได้แล้วเคลียร์ด้วยซ้ายทิ้งออกมาก่อน จบครึ่งแรกนะครับ อ่าเป็นเชลซีแล้วครับ นำเวสต์แฮมอยู่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูขึ้นนำจาก ฮาคิมซีเยกครับนาทีที่สามสิบสี่นะครับ เอาครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อในครึ่งหลังครับอีกสี่สิบห้านาทีครับเกมที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับ ชาวบ้าน กับเชลซีเนี่ยยังไม่มีการปรับทัพเปลี่ยนผู้เล่นคนใดลงมาในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ โยกหนีมาได้แต่ก็เจอรูดิเกอร์ที่ไปซ้อนแล้วดูเตโกซินว่า จอร์จินโญ่ วางมาโอ้โหน้ำหนักจอร์จินโญ่แรงไปครับแล้วเวสต์แฮม ดักได้มาแล้วทางซ้ายเอาละครับเอาบอลลงแล้วฟาดาวดีดมาแล้วโอ้โหมีเตโกซินวาครับเคลียร์ได้ ครับเชลซีอาคิมซิเยก เลือกมาที่ลิสเจม จอร์จินโญ่ ลิสเจมอากับให้มาที่ซีเยกทางขวา ซีเยกพามาแล้วครับต้องย้อนกลับมาแถวสองมีรออยู่ที่จอร์จินโญ่แล้วให้มาโคซิต ยิงติดบล็อกก่อนโอ้โห อาครับอันโตนิโอ ว่าจะย้อนย้อนเร็วอย่างไรครับดูแผงแนวรับของเชลซียืนอยู่กันแน่นเลยครับแล้วโอ้โหสุเทค วางยาวทางซ้ายใช้ความเร็วว่าโวเว่นโมงตั้งครับมาเล่นต่อก็เจอรูดิเกอร์ซ้อนไว้แล้วครับ ชิเวล มาใหม่รูดิเกอร์ ชิเวลให้มา ที่ฮาแวตรับลูคูให้ช่องทางซ้ายฮาแวต ดูที่ฮาแวตเปิดมาแล้วครับแล้วรออยู่ตรงนี้โอ้โห โอ้ ว่ากาวให้ข้ามเคสเวลแล้วครับแล้วโอ้โหได้มงด้วยเลยครับแต่ว่าไปติดบล็อกของอารอนเคสเวลแล้วครับ เป็นเตะมุมของเชลซีนะครับ
Substitution for Chelsea.
ครับข้างสามมีขยับ
Coming off the pitch,
เปลี่ยนนะครับ
number eight,
ฝั่งของเวสต์แฮมแล้วครับ
Mateo Kovacic.
ส่งทาง ด้านนิโคล่าวาลาซิชครับลงมาแทนแล้วก็เชลซีครับเป็น
Coming onto the pitch, number seventeen, Sol.
ทางด้านซูยิเกสครับมาแทนมาเดโควาซิชนะครับ ดูส่วนนี้ของเชลซีจะเล่นอย่างไรนะครับมีจับสั้นอ่าครับจอร์จินโญ่มารับแล้วจอร์จินโญ่ให้ซีเยกไหลเรียดมาขอคืน มีเดโกซินวา จอร์จินโญ่ เดโกซินวาฮาคิมซีเยกให้มาลีสเจมส์ดิสันมาแล้วลูกากูครับโอ้โหแต่ข่ายสั่นว่าว่าเขาด้านข้างนะครับขาดอีกครั้งหนึ่งของเชลซี โอ้ มาดูมาลุ้น เตะมุมอีกครั้งแล้วครับ แฟนๆฝั่งเวสต์แฮมขออย่าเพิ่งโดน <laughs> เสียประตูในช่วงนี้ว่ายังตามหนึ่งประตูยังมีลุ้นตีเสมอได้อยู่นะครับ เล่นสั้นใหม่ครับคายแวตหาแวตโอ้โห ผ่านมาแล้วผู้สินว่าขอเล่นต่อครับฝั่งเชลซีแล้วเปิดมามีรออยู่ได้โขกแบบนี้โอ้โหเซฟได้ฟาเบนสกี้วงหมุนไปใหม่แล้วก็ทางของฮาคิมซีเยกงัดแบบนี้ก็โอ้โห ดูความเยือกเย็นของฮาคิมซีเยกเลยครับมาดูระยะดีดแบบนี้ครับ ฟาเบนสกี้เสียท่าเลยครับ โอ้โห ไม่ค่อยได้เห็นลูกยิงแบบนี้ครับของ เอ ไอ ด้วยครับแล้วโอ้โหดูความ โอ้เลือดเย็นของฮาคิมซีเยกสองประตูต่อศูนย์เลยครับ
Chelsea goal, number twenty-two, Hakim Ziyech.
นะครับโอ้โหเวสต์แฮม อย่าไปโดนจากลูกเตะมุมก็จริงแต่ว่าเจอทีเด็ดนี้ของซีเยกไปนี้ก็ <laughs> งานเข้าแล้วครับแล้วเบนโจซ่าแล้วโดนไปเหลืองด้วยนะครับ จังหวะที่ไปเสียบสกัดใส่รุนแรงนะครับ เชลซีสองต่อศูนย์แล้วครับโอ้โหเกมตอนนี้สถานการณ์ ดูเวสต์แฮมเนี่ยสู้ได้ดีนะครับแต่พอ ไม่มีโอกาสลุ้นติดเสมอได้แล้วเชลซีมาเร่งใหม่แล้วเปิดมาติดเคิร์ซูมามงออกมาได้แล้วโอ้โหไปชนกันวันนี้เดโกซินวานี่ แข็งแกร่งเลยครับแล้วซาอูยีเกสออกไปทางซ้ายฮาเวตโยกมีอยู่สองด่านไม่ผ่านเลยครับซูเชกดักได้ลาซิช มาใหม่ทางขวาโบเว่นให้เราดูอันโดโรมาทางซ้ายครับเดคไลส์ หาช่องใหม่ครับฟอร์นาว ย้อนคืนมาแล้วเคสเฟลจะเล่นชิงกับฟอร์นาวกันว่าเข้าทางของเชลซีแล้วครับจอร์จิโญ่ ลูกากู อาจจะยังทำประตูไม่ได้ครับลูกูแต่ว่าจังหวะมาเชื่อมเกมแล้วก็ถึงตัวประกบฝั่งแนวรับของเวสต์แฮมเนี่ยส่งผลให้เพื่อนๆนี่มีโอกาสในการที่สองประตูแทนเขาแล้วครับซีเยก รอลิสเจมที่เติมมาแล้วครับโอกาสดูว่าลิสเจมจะอย่างไรครับเปิดย้อนกลับมามีรออยู่ โอ้โมงสกัดไม่ได้แล้วเชลซีกดมาใหม่ครับลูดิเกอร์ ให้มาจอร์จินโญ่ เอาลูกากูเลือกมา เจอ สกิดนิดหน่อยแล้วครับไม่ถึง อาครับราเชช พามาเองก่อนแล้วครับ มาดูจะเจาะเชลซีอย่างไร ออกมาใหม่ทางขวาโบเว่นมีขออยู่ข้างในกรอบโบเว่นเปิดมาแล้วเมนดี้ โอ้โห รอสบายๆเลยครับสิบนาทีสุดท้ายของเกมครับที่ลอนดอนสเตเดียม ลูกากู ไม่มาที่ชิเวลแล้วคอกลับมาครับซาอูยีเกสเลือกลูกากูแล้วจะง้างถึงจอร์จินโญ่กลับมาลูกากูให้แล้วดูครับซาอูยีเกสเปิดโอ้โห เกี่ยวสกัดมาไม่ได้ครับเชลซี บทขึ้นมาใหม่ จอร์จินโญ่จอร์จินโญ่ เลือกลูกากูบังบังให้ซาอูยีเกสลูกูจิ้มมารับโอ้โห เป็นจังหวะสุดท้ายแล้วครับที่ลูกากูพอจะง้างนี่ก็เจอแซะได้ทันตลอดนะครับ ครับเวสต์แฮมก็ยัง สู้ต่อไปนะครับ แล้วราเชชพลิกหนีมาได้แล้วโอกาสเปิดมาแล้วโอ้โหมีเบนชิเวลครับ โอ้โห แปดสิบแปดนาทีนะครับต้องดูว่าจะทดเท่าไหร่นะครับเกมนี้ ไม่มีจังหวะอะไรที่หยุดเกมมากมายนะครับเราเชลซีนำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ จารอดโบเว่นครับถูกถอดออกไปแล้วก็เป็นทางด้านอังเดยโมเลนโก้ครับแล้วก็เชลซีครับเนี่ยจะส่งทางด้านทิโบไวเนอร์ครับลงมาแทนลูกากูนะครับ เปิดมาแล้วซูยีเกสครับ สกัดออกมาเดคไลส์ ซูเชกแล้วบราซิชได้ยิง ทดสามนาทีนะครับเกมนี้ที่ลอนดอนสเตเดียมครับ โอ้ถือว่าอีกคนหนึ่งที่เป็น หัวใจสำคัญที่ทำให้เชลซีไม่เสียประตูนอกจากแนวรับนี้ก็เป็นทางหน้าของเอดวาร์เมนดี้แหละครับ นาทีสุดท้ายของเกมครับ โซยีเกส ให้มาที่ฮาวเบิร์ต กลับมาที่ชิเวลไปช่องที่แวนเนอร์โอ้โห โอ้ปอมเปสกี้ครับมายัง สามศูนย์ ไม่ได้ครับเชลซี แต่งแล้วครับแวนเนอร์แล้วซัดแรงๆนะครับแต่โอ้โหยังว่า เซฟจังหวะนี้นี่แขนไม่แข็งพอนี่ก็มีปลิ้นเข้าประตูได้แต่ว่าปอมเปสกี้ปฏิเสธไปแล้วครับ โอกาสสุดท้ายของเกมนะครับเป็นฝั่งของเชลซีครับจากลูกเตะมุม เปิดมาแล้วปาโบฟอร์นาว ยามิเลนโก้ แล้วก็ จบเกมนี้นะครับเป็นว่าเชลซีครับมาบุกมาเอาชนะ เวสต์แฮมไปได้ในฟีฟ่ายี่สิบสองครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ ของจริงจะเป็นอย่างไรก็แฟนๆเพื่อนๆอย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะครับคู่แรกของวันเสาร์นี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ถ่ายทอดสดให้เราได้ชมกันนะครับถูกใจฝากกดไลค์ให้กับคลิปของเราแล้วก็กดติดตามช่องเก่ง พี ซี Gamer ไว้กันด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้ามีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นซึ่งมีแน่นอนนะครับแอดมินต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ